นี้เรามา run-in แบตกันนะครับ CNHL นะครับ ตัว Demo นะครับที่เพิ่งส่งมานะครับ เป็นตัว 1,800 นะครับ 1,800 6 เซลล์จาก RCB นะครับ เมื่อสักครู่บินไปที่ 4 นาทีนะครับ idle 1นะครับ idle 1ก็คือผมจะ normal ไป 2 นาทีนะครับ เพื่อ warm แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ idle 1นะครับ อีก 2 นาทีนะครับ 4 นาทีผ่านไปนะครับก็ 32%นะครับ 3.7 โวลต์ 3.8 นะครับอุณหภูมินะครับ อันนี้เป็นไฟแรกนะครับ ไฟแรกเลย 38 องศานะครับ นะครับ สูงสุด 38 องศานะครับ อันนี้ไฟแรกเลยนะครับ บินกับ X 360นะครับ มอเตอร์ 1,500 kV ลำนี้นะครับ กล่องเป็น Trajectory นะครับ มอเตอร์เป็น Xnova นะครับ ซึ่งพันใหม่นะครับ 1,500 kV นะครับเอามาให้ชมนะครับสำหรับตัว demo ตัวนี้ก้อนนี้นะครับเป็นตัว demo นะครับ CNHL นะครับ ตัว 1,600 มิลลิแอมนะครับกล้องไม่โฟกัสเลยนะครับ เป็นตัว demo นะครับ ซึ่งวันนี้ run-in เป็นไฟแรก บินไปประมาณ 4 นาทีเหมือนกันนะครับ เหลือ 31% นะครับ 37 38 แต่ละเซลล์ใกล้เคียงกันนะครับ temp 39 37 38ครับด้านข้าง38นะครับ ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ตัวนี้ระหว่าง 1,800 กับ 1,600 นะครับก็เอาไว้ชมกันตอนนี้มืดแล้วครับ CNHL นะครับ ตัว demo นะครับ 1,600 และ 1,800 มิลลิแอม6เซลล์ครับ ตอนนี้เอาตัว 1,800 กลับมาชาร์จนะครับ
กำลังคิดจะทำธุรกิจออนไลน์
36 นาที 100%
แล้วมันทำยังไงใช่ไหมฮะผมก็สอนงานตามปกติ
1,026
เขาถามว่าต้องไปสอบไหมผมบอกว่าพี่อนาคตข้างหน้ายังไงพี่ต้องไปสอบ
IR
แต่วันนี้ให้พี่มีรายได้สัก2-3 พันก่อนเพราะการสอบเนี่ยมันมีค่ามีความนะพี่นะ
สตาร์ทที่ 40%
ใช่ไหมแล้วก็พี่มีค่าใช้จ่ายในการไปสอบนะพี่นะค่าสอบเนี่ย300 บาทใช่ไหม รวมของละ600 600 600 กว่าบาทออกมาอีก300 กว่าบาท
100% แล้ว
รวม1,000 กว่าบาทเนี่ย พี่ไปสอบ
เดี๋ยวไปดูตัว 1,600 ต่อ
คุยกับลูกค้าในร้าน
ตัวนี้แบต demo นะครับ ตัว 1,600 นะครับ 1,600 ชาร์จเต็มแล้ว มาดูกัน956 มิลลิแอม IR ครับ สตาร์ทที่ 38% 25.14 เอ้ย 18 4.19 โอเค 100%เต็มนะครับ